สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกเจ้ามวยไทยจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ซึ่งจะถ่ายทอดสดช่วงเวลาเที่ยง 15 นาทีนะครับทางช่อง 3 ประจำวันเสาร์ที่ 30 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะครับคู่แรกนั้นเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินรอบน็อกเอาท์พิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์ จอมใจนักสู้ยิมพบกับทางด้านเพชรนำชัยเกียรติกาเซมคู่ที่2ก็จะเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุนะครับพิกัด 135 ปอนด์ พลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมวันนี้พบกับทางด้านพระหัตถ์น้อย TBM ยิมและคู่เอกของรายการวันนี้เป็นการชิงแชมป์รุ่น 122 ปอนด์ที่ว่างของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเพชรสมหมายส.สมหมายครับเจอกับคู่ปรับเก่าอีกครั้งอิทธิพลส.แสนสุขนะครับทีมหนัก 122 ปอนด์แต่คู่ที่4ก็จะเป็นอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับนักชกลูกครึ่ง ชาวฝรั่งเศสนะครับวันนี้พบกับท่านแรงฤทธิ์ปอพิฆเนศที่หนัก 101 ปอนด์ นี่เป็นรายการมวยประจำวันนี้ มาดูน้ำหนักเมื่อเช้านะครับคู่แรกนั้นจอมใจนักสู้ยิมกับทางด้านเพชรนำชัย ชกกันที่พิกัด 125 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้จอมใจมา 125.2 ลดอยู่ 0.2 นะครับส่วนทางด้านเพชรนำชัยก็มา 125 ปอนด์เท่าพิกัด พลอยพันล้านนะครับ135 ปอนด์ก็มา 135.2 ลดอยู่ 0.2 พลหัสน้อยก็มาเท่ากันครับ 135.2 ลดไป 0.2 เช่นกัน คู่เอกของรายการนะครับเพชรสมหมายส.สมหมายครับมา 122.4 ลดอยู่ 0.4 นะครับ ส่วนอิทธิพลส.แสนสุขก็มา 122 ปอนด์เท่าพิกัด คู่ที่4นะครับอเล็กมา 101 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับส่วนแดงฤทธิ์มา 101.2 ครับลดอยู่ 0.2 นี่เป็นน้ำหนักเมื่อเช้านะครับมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับคู่แรกนั้นจอมใจนักสู้ยิมพบกับทางด้านเพชรนำชัยเกียรติกาเซม จอมใจตัวเล็กนะครับตัวเล็กหมัดหนักแรงเตะขาต่อยหมัดรุ่นน้ำนอกได้ตลอดส่วนเพชรนำชัยก็ฝีมือดีอาวุธหนักแรงทุกลูกครับเดินจับเดินตี เข่าในแข็งแกร่งนะครับ มวยคู่นี้นะครับ เรทเปิดมาใหม่ๆอยู่ที่ทางด้านจอมใจต่อ 54 หลังชั่งเสร็จแล้วเนี่ยราคาเรทเหลือแค่ใครต่อรองนะครับ คู่นี้ผมยังชอบไปที่จอมใจนักสู้ยิม การชกอยู่สม่ำเสมอนะครับเตะขาต่อยหมัดหนักแรงทุกลูกลุ้นนับน็อกได้ตลอดครับมีลุ้นตลอด เปิดหัวมาผมชอบไปที่จอมใจนักสู้ยิมเป็นรองก็ต้องรองครับมวยคู่นี้ ส่วนคู่ที่2ครับพลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมกับพลน้อย TBM ยิมนะครับพลอยพันล้านขึ้นมาในตัวเล็กกว่าเมื่อเช้าลดน้ำหนักอยู่ 0.2 ส่วนพลหัสน้อยก็ลด 0.2 เท่ากันนะครับหนักแรงสูงยาวใหญ่ครับสำหรับพลหัสน้อย TBM ยิม วันนี้ได้เปรียบครบวงจร ผมมองว่าลุ้นถึงนับนอกได้ด้วยซ้ำไปนะครับให้เป็นทีเด็ดของรายการสำหรับพลหัสน้อย TBM ยิมนะครับ ส่วนคู่ที่3ครับเพชรสมัยส.สมัยกับทางอิทธิพล ส.แสนสุขคู่นี้ก็ชกกันมา เป็นทางด้านเพชรสมัยชนะคะแนนมานะครับวันนี้พบกันอีกครั้ง มีแชมป์รุ่น122 ปอนด์ ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเป็นเดิมพัน วันนี้เรทเปิดมาไม่ห่างครับเรทเปิดมาแค่เพชรสมัยเป็นต่อ 5-4 นะครับคู่นี้ เพชรสมัย รวดเร็วกว่าฉลาดกว่านะครับ ร่างกายดีวันนี้เข้าไปก่อนได้เปรียบครับราคาดีกว่าตัวบางทุนนะครับ ส่วนมาถึงคู่ที่4ของรายการนะครับอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับอยู่กับทางด้าน ยอดยุทธเกียรติยงยุทธนะครับ ตัวนี้หนักแรงซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ ตีนหนักตีนแรงลูกครึ่งฝรั่งเศสนะครับ หนักแรงปอดใหญ่ปลายแรงอาวุธหนักแรงทุกลูกครับลุ้นน้ำน็อกได้ตลอด วันนี้มาเจอกับแรงฤทธิ์ปอพิฆเนศตัวนี้ก็เขาเกมเขาในเหนียวแน่นนะครับ คู่นี้นะครับที่เด็ดนะครับอีกตัวอเล็กยอดยุทธมวยไทย หนักแรงรุ่นน้ำนอกได้ตลอดครับความเป็นมวยดีนะครับเก่งแถวภาคใต้กินเดิมพันมาหมดแล้วนะครับ สรุปมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกผมชอบไปที่จอมใจนักสู้ยิมถึงตัวเล็กกว่าลุ้นนับนอกได้ตลอดนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับชอบไปที่เพชรหัดน้อยทีพีเอ็มยิมดีกว่าทุกๆแบบวันนี้ลุ้นน้ำนอกได้ด้วยนะครับ เกมสั้นเกมยาวดูได้เปรียบครบวงจร ส่วนคู่ที่3ครับเพชรสมหมายส.สมหมายครับคู่นี้ก็ชนะมาแต่วันนี้ไม่ห่าง เข้าเพชรสมหมายไว้ก่อนฝีมือดูดีกว่านะครับ ราคาไหลเข้าตัวบางทุน ส่วนคู่ที่4อเล็กยอดยุทธมวยไทยครับหนักแรงทุกลูกปอดใหญ่ปลายแรงคมนะครับ เป็นนักล่าเดิมพัน ที่ใต้นะครับวันนี้ลุ้นน้ำนอกได้เช่นกัน ปอดใหญ่ปลายแรงเก่งกว่านะครับ2ตัวกลับบ้านวันนี้เล่นไปที่พลัดน้อยทีพีเอ็มยิมกับทางด้านอเล็กยอดยุทธมวยไทยนะครับ และแฟนคลับที่กำลังมองหามวยลายพักยกนะครับอย่าลืมนะครับขอแนะนำ มวยลายพักยก24นะครับ เป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับราคาสดๆรวดเร็วทันใจจากขอบเวทีออกตัวได้ตลอดเวลานะครับไม่ผิดหวัง @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับที่นี่การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับแฟนคลับก็ไปสมัครได้เลยนะครับกรอกข้อมูลผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับกรอกข้อมูลได้เลยส่วนตรงช่องที่ แจ้งว่าใครเป็นผู้แนะนำไม่ต้องลงนะครับไม่ต้องลงเพราะในระบบก็จะขึ้นเป็นชื่อผมให้อยู่แล้วนะครับเป็นตัวย่อ PR นะครับ ให้แฟนคลับสมัครเข้าไปดูเพื่อนำสิ่งดีๆจากหน้าที่ตรงนี้นะครับ เข้าไปในการบริหารหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะครับขอบคุณแฟนคลับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับและแฟนคลับที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ผมนะครับ 0930050480 นะครับบันทึกเบอร์โทรก็จะขึ้นชื่อผม แล้วก็ทักมาได้เลยนะครับบอกว่ามีความประสงค์จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับอาจจะมีสิ่งดีๆมอบให้แฟนคลับนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ